ตัวบักใหญ่ๆมัน
ตัวบักใหญ่ๆ
ตัวบักใหญ่ๆ
โอ
มันน่ะ
้
ว้า
ใหญ่ขนาดเลย มาเด้อพี่น้องอบปลาไหล
ว่าตัว
โอ้
เสียงชื่อ
อันตราย สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องยูในช่องน้องแฝดบอมยูมื้อนี้น้องยูจะพาทุกคนมาทำอาหารเช้าเนาะก่อนอื่นก็ชมบรรยากาศตอนเช้านี่ก็ฝนตกอีกเนาะทุกคน <laughs> มื้อนี้น้องยูสิพาทุกคนมาเฮ็ดอาหารเนาะเนื่องจากว่าเราบ่ได้มาทำอาหารให้ทุกคนได้เบิ่งโดนโดนละเดี๋ยวมื้อนี้เรามีอาหารเด็ดแด่ก็คือว่าเราได้ปลาไหลมาเนาะเราจะมาเฮ็ดอาหารกิน เพราะว่า ปลาไหลนี่ก็หายากสุดในช่วงนี้เนาะก็เลยว่าได้อาหารเด็ดมาพร้อมมาเฮ็ดอาหารให้ทุกคนได้เบิ่งพร้อมกันเลยว่าอาหารในมื้อเช้านี้ของเราสิเป็นหยังเนาะก็คือว่ามีอาหารเด็ดแล้วแต่ว่ายังบ่ทันฮู้เมนูเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเนาะทุกคนน้องอยู่ตื่นเต้นเนาะเราได้ปลาไหลหลายตูเติบเนาะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลย
นี่นะทุกคน ป้าตัวเอียน
นี่นะคะอันนี้เป็นตัวน้อยนะคะน้องอยู่ครัวแล้ว
นี่อันนี้เป็นตัวน้อย แม่นอันนี้จะเป็นตัวใหญ่เนาะกำลังว่าจะขวดตัวใหญ่ได้เพราะว่าย่านบ่พอกิน
นี่ เห็นไหม
เดี๋ยวเราสิบ่ถ่ายตอนขัวนะเพราะว่า
นี่นะคะทุกคนนี่
แม่นตัวบักใหญ่ๆมัน
ตัวบักใหญ่ๆ
ตัวบักใหญ่ๆ
นี่ โอ
มันน่ะ
้
ว้า
ใหญ่ขนาดเลย โอเคเลยเนาะ
เออตอนนั้นตัวทอแค่นพอเลยเนาะเป็นตะยานขนาด
มา จัดการ
เราจะบ่ถ่ายตอนขัวนะเดี๋ยวเราขัวแล้วเราสิมาให้เบิ่งเด้อทุกคน
นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องยูก็ได้เอาเอี้ยนมาครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ได้บักกะหลายป้าที่ตุงานนี้กินเอี้ยนทั้งวันเลย อืมตอนนี้ก็ฝนเริ่มเสาแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวเราก็สิมาเริ่มทำอาหารพร้อมกันเลยมามาบึ้งกันเนาะว่ามีอย่างแด่สิใส่เครื่องนี่ อ่าตอนแรกน้องยูว่าน้องยูจะ เฮ็ด อ่าอันเดอเกาะอันเลยวะผัดเผ็ดแม่นละผัดเผ็ดเนาะแต่ว่าพี่ชายไม่มาสักทีน้องอยู่ไหมน้องอยู่ว่าน้องอยู่จะทำผัดเผ็ดแต่ว่าพี่ชายไม่มา แล้วว่าจะทำอบแต่ว่าแม่บอกเอาผักมาให้จากเทื่อเนาะเดี๋ยวคองท่าอีกจักหน่อยเบิ่งเขาสิมาตำเครื่องท่าเนาะทุกคน คนหลังจากเขาก็ไปคั่วมาแล้วเนาะนี่เขาสิเอามาใส่หม้อก่อน
ใส่หม้อเลยเหรออยู่
อืม โอ้หลายแล้วมา
โอ้ พี่เนาะคือตัวปีกเนาะ
เรา เอาสิมาตำเครื่องเนาะ ตำเครื่องเป็นอย่างแรกก็คือจะเอา
เครื่องปรุงของเราก็จะมี
แม่ อันนี้หัวผักบัวเนาะ แล้วลืมไปมื้อนี้เฮาก็บ่มีคนมาเฮ็ดผัดเผ็ดให้เนาะทำอีกก็ว่าสิเอ็ดผัดอ่ากะเพรา
ผัด ผัดเผ็ด
ปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหล
เออผัดเผ็ดปลาไหลทำอีกก็ว่าสิเอ็ดผัดเผ็ดปลาไหลเนาะแต่ว่าพี่ชายไม่ทันมาทำให้กินเงือ เอาบ่ได้เอ็ดแต่พี่ชายมาเอ็ดให้กิน นี่เนาะ อันอย่างแรกเราก็ต้องเอาอันนี้ใส่ก่อน
หัวผักบัวแห้ง
เฮ้อเฮงสว่ะ
หอมหัว หอมหัวผักบัวแห้ง
เออ หอมหัว อันนี้ก็สิเป็นมะเขือ มะเขือนี่ก็มีอันยองลายขนาด
ใส่จากหน่วยมะเขือ
ใส่มือทันเลย
ใส่ อืมส่งเอ็ดส่งเผ็ดเผ็ดจังแซ่บ
อืม เผ็ดบ่เผ็ดแล้วบ่แซ่บตัวนี้มัน
วันนี้ก็อากาศแบบ สดชื่นสดชื่นออกร้อนๆ
เอา
<laughs> มันเป็นแบบว่าฝนตกกลางคืนมักตกกลางคืนฝนเมื่อคืนนี้ไปขีดยางกับฝนตก ใส่อีกเนาะเฮ็ดให้เสียหายหลายเมื่อคืนก็ได้
นี่
<laughs> แพ้ก็เมื่อคืนนี้ย่อยดีก็อยู่
อันนี้จะเป็น
ออกดีดี
อ่าผงอ่าผงชูรสก็คือแป้งนัว
แม่น
บอกเอา อันนี้จะเป็นเกลือ ตำ เอามาเบิ่งเกลือๆแม่
นี่เนาะ
เราจะเอาอันนี้ใส่ก่อนเนาะ
มีมีนอกนอกค่าเราเออหัวค่าเราอะ
อู้บ่มีหัวข่าเดว่าละบอม นี่เนาะทุกคนน้องบอมก็ไปเอาหัวข่ามาให้เฮาแล้วเนาะนี่อันนี้จะเป็นหัวข่าเนาะ
นี่เนาะ แม่น
เอาซื้อ
<laughs> นางเป็นระเบียบขนาดเนาะน้องอยู่
อันนี้จะเป็นขิง
<laughs> อันนี้จะเป็นขิง
หัวขิงนะคะ ซอยแบบนี้แหละ
แล้วก็
อันนี้ จะเป็นหัวสีไข่เป็นแบบ
แมน
เออ
มันเป็นขิงคือ
หัวสีไข่
<laughs> ขิงคือคืออะไร
ขิงเคอก็คือขิงเคอ
<laughs>
นี่
นี่เนาะจะเป็นหน้าตามจะเป็นแบบนี้ เครื่องปรุงของเราในวันนี้นะคะ
นี่
นี่ป้าดิตัวป้าสิบเผ็ดเฮงว่ะ
นี่เป็นเลยนะ
สงสัยเยอะอยู่
แซ่บ
เผ็ดอีลีอีล่อแล้วเลย
แซ่บอืม
ช่วงนี้แม่อามกินเผ็ดไม่ได้นะคะ นี่
โบได้เพชรนี่มันมีไล่สิ มันพอดีดิยังยังเอาอีก
หอมเพราะว่า
นะยังพันสุกยังบ่สุกใจเย็นๆนี่นะคะตอนนี้เราก็สิเอา ปลาร้าแม่อำ
ปลาละ ปลาละไม่เอาไม่ไม่ <laughs> อร่อย
เอาเธอก็ยื้อยื้อมาเสิร์ฟนี่ได้ไหมเออนี่
ปลา อืม
นี่นะคะ
ก็จะประมาณนี้
แซ่บแน่งานนี้
เค็มแน่ดิ
แซ่บ แซ่บแน่งานนี้
<laughs> เค็มมากๆเลยซะด้วย เฮาแต่งกินจะมักออกไปทางบ้านเกินเนาะ
เพราะว่าเกลือเดี๋ยวนี้มันกำลังเริ่มแพงเลย
<laughs>
มา เราจะเอาไปคั่วก่อนเนาะ
คั่วเพื่อมันหอม
เออเขาก็บ่ลืมอันเดียวแล้วบ่เนาะ <laughs> มีการต้องลืม
ลืมใส่หมกเผ็ด
ใส่หมดทุกอันแล้ว มาเบิ่งกระเกอไหมมาเบิ่งกระเกอไหม มันเริ่มหดตัวละ
โอ้มันเลยหมดตัว นี่เนาะอ๋อหอมเนาะ <laughs> เวลา
ยังยัง
กินซ้ำ
มันยังพันเดไฟไหม้ซ้ำยังพันหอม สงสัยน้องอยู่จะทำอร่อยนะคะน้องบอมว่าหอมกันแล้ว
อืม จังน้อยเดี๋ยวเพิ่นเอิ้นเท่าไหร่เอ๊ะตะกิน
โอ้ยวันนี้ได้อาหารเด็ดคือ อบไปเออเขาลืมบอกก็เนาะเมนูเดี๋ยวเขาบอกว่า อบบ่เออไม่แล้วเขาบอกแล้วเขาบอกว่าอบ
เฮาว่าเฮาเฮา เป็นคนเริ่มจะคนเริ่มจะเป็นคนบ้าแล้ว
เขาก็บอกว่า
<laughs> เออ เอ็ดอบปลาไหล แต่ว่าเฮาเอิ้นถนัดเอิ้นอบเอี้ยนอบเอี้ยนเนาะ
เอออบเอี้ยน ไฟแรงไฟแรง ไฟที่ไหม้หม้อ
ไป เตรียมน้ำมาไว้หรือยัง
ข้างล่างมัน นี่คือ
เนาะ ว้าว โอ้ หอมเนาะ
อืมมาอยู่ด้านนี้หอมเนาะ
อืม
สุพอ
แม่นเว้าตัวเองบ่หั่น โอ้โห
ไปละ หม้อเกือบความ
แต่งอาหารครั้งครั้งสุดท้ายหม้อเกือบคว่ำ
ทาให้มันทันอีกนิดนึงก็เนาะ
อืมเอาให้มันหั่นหั่นหั่นหน่อยนึงก่อน
อืม ตั้งไฟสิอีกก่อน
นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มสิใส่น้ำเนาะโอ้
ไฟไหม้ไฟไหม้
ถ้ามันไฟไหม้จึงใส่เลย <laughs> ไหม้ให้เด้อ
บ่ได้ไหมเอาปากไปมันกำลังหอม
หอมไล่มันก็สีดำ <laughs> มาเด้อพี่น้องกินอบเอียนนำกัน
มาเด้อพี่น้องอบปลาไหล
<laughs> เนาะอัน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี้เฮาเฮ็ดอบเผ็ด ผัดเผ็ดเนาะแซ่บเนาะเฮาเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะ นี่ ซ้ำนี้ว่าน้ำ
พอแล้วเสื้อลายมันก็บ่เป็นอบแล้วมันเป็นแกงแล้วเสื้อลายนะ
ใส่อีกเฮาจะเอ็ดอะแกงเนาะเฮาบ่เอ็ดอบละ
เอาปิดฝาหม้อเมี่ยนก่อนอย่าฟ้าเด้ออย่าฟ้าเด้อ
ปิดฝาหม้อแล้วล่ะก็ เดี๋ยว
ปิด งวม ทาสักพักเนาะทุกคนทาสักพักประมาณอีกประมาณใกล้สิสุกเนาะเฮาสิว่าเอาหอมใส่เอาอย่างใส่เด้ติดตามนำกันอีกเนาะหอมแล้วแบบเนาะเงื้อ
นั่น
เดี๋ยวเราก็สิทาอีกตแป๊บนึงเนาะอดใจไว้เนาะทุกคนใกล้สิได้เห็นฝีมือน้องอยู่ออกมาแล้วว่าสิเป็นจังไดอบปลาไหลหมดเหือนนี่ <laughs> เดี๋ยวนี่แหละเนาะปลาไหลหมดเหือนคันว่าบ่พอคันว่าบ่พอซะคันว่าบ่เป็นกินนี่กะอือหือ
หมด
ว่าไม่ดิเด้อ
หมดเลย
นี่เนาะตอนนี้เราสิเอาผักใส่ผักอันนี้ก็จะเป็นใบอ่าใบผักกูดใบตะกูดว่ะใบอีหยังนี่แหละแล้วก็หอมแพรวเนาะเราสิเอาใส่เลยพอให้มันสุกก่อนเนาะ คน อ่า หอมคักแบบนี้ อดใจรอเด้ออีกจักน้อยมันก็สิสุกละอดใจรออดใจรอหึนได้ <laughs> หาน้ำแห้งก่อน เดี๋ยวเราก็สิมาซีมเนาะว่าสิแซ่บบ่หาน้ำแห้งอีกแป๊บหนึง คนหลายในตอนมันสิมุน นานนานนานหอมบ่บอม
อืม
หอมบ่บอมหอมบ่บอม
อือหืออือหือนี่ไปไป
ฟิง
ว้าว
เอามาตักตัก ตักค่ะตักค่ะ
ตักค่ะตักค่ะ
อืมอืม อืมอืม
อืม
ต้องคนก่อน
มันจะมีใบ
ใบมะกรูดนะ
ใบมะกรูด นาน
อืม
ไอพี่อยู่ในเฮือน เออในเฮือนนี่น่ะ
อืม
มีเพื่อนพี่ชายมาหานะคะก็เลยเรียกตอบนะฮะ
โอ้ติดติ่มพุ่นนะโอ้ติดหลายขนาด ค่อยๆได้อายเหือนน้องอันตรายได้
มันจะไม่สลบ
<laughs> ฮ้อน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 
โอ้ยเอาตังมายองเอาตังมายอง
เออฮ้อนฮ้อน อืม อืม
อ๋อ
หน้าตา
หอมหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน
หอมสุดๆเลยนี่นะคะนี่นะคะทุกคนเราก็แล้วแล้วเนาะนี่เขาจะเอาไปกินข้าวอยู่เฮือนเนาะก็หน้าตาออกสวยอันนี้ก็คือ
เก็บขิงคือออกแต่
อบ อันนี้ก็คืออบ อบอีหยังก็บอม
อบเอียน
อันนี้กินไม่ได้นะ เราต้องเก็บออกให้มันหน้าตาสวย
เก็บออกเพื่อให้มันสวยๆนะคะ
นี่นะคะ เราจะเอ็ดอบเอียนไปกินข้าวน้ำกันอยู่หึงเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนไปกินข้าวน้ำกันอยู่หึงเนาะหอมขนาดเลย คงแซ่บๆเนาะเนาะแซ่บสุดเลยแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันว่าเพิ่นว่าสิแซ่บบ่ฝีมือน้องยูเองเนาะ <laughs> แต่อยากหัวเนาะฝีมือเขาครั้งนี้อ่าก็รู้สึกว่าภูมิใจเนาะแต่งออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็สิไปกินข้าวอยู่เฮิงเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮิงเฮือนเด้อไปกินข้าวน้ำกันเด้อป้าทุกคนตอนนี้ นี่อ้าวกินอบเฮาได้แม่ กินอบเฮาได้แม่ <laughs> กินแต่ตำตอนนี้เราก็สิมากินข้าวเนาะอ๋อ
โอ้ระเบิด
นี่ อีพอเอาตัวเป็นๆเลย เบอร์โตเสียงชื่อ แซ่บบ่เฮาอิดนะแซ่บอยู่ว่ะ คิดว่าบ่แซ่บ
แม่อำจะบ่กินเนาะเพราะว่าแม่อำเพิ่น
แม่อำเพิ่นบ่มัก
เพิ่นกำลัง
เพิ่นขลำเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นขลำ
เป็นมะมุน
เพิ่นเป็นหมอมุนนะ
กิน
อืม มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน ปาดิโต รีวิวอาหารก่อนนะคะทุกคนนี่มีอบเอียนแล้วก็ข้าวปุ้นลวกแล้วก็ตำข้าวปุ้น ต้มไข่นี่ อืม กินแล้วค่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
อืมต้มว่าไข่ลวกเนาะ
ยังบ่สุกว่ะ
สุกละ
ต้มพร้อมข้าวปุ้นหั่นแล้วก็
สุกละ
เป็นเด้อ
แซ่บเด้อ
อาหารสวยนะคะ
เอาเอาถ้วยเฮาบนนึงให้ไปถึงเอาแก้ว
เอา เรียกว่าไข่
นี่นะคะทุกคนถ้าใครไม่กินหางมันก็ถือว่าไม่ผ่าน
ไม่ได้กินเอี้ยน
เราจะกินโตเราจะชอบืกินหาง
อ มติดอืม
อืม
ไม่มีอะไรเธอสิเอง
นี่แพ้
โอ้โหเต็มตัว
ไม่แพ้
เนี่ย อันนี้มันหาที่ซักมานี่
อืม
ซักเสื้อขนอ
อืม
สักประมาณสองอาทิตย์ละนะฮะเอาเหรอแห้ง
ซักเสื้อขนอ
นี่
กินตำมะฮุ่งนะคะ
กิน กินจำมาหุ้งจะอีกคนจะอีกอืม
เนื้อมากระทิงกับแซ่บ
อืม มันอาหารมันแต่แซ่บ
เพราะ ข้าวปุ้นที่พอตัดว่ะ
อืม
ว่านะ
กินหนัก หนาวปะ
แซ่บ
อือหือ
เดี๋ยวน้องยูจะกินปลาไหลเพื่อ ปลาไหลเพื่ออะไรบ่ปลาไหลเพื่อเลย ฮ้อนเลยไป
อืม
อ้าวกินตัวใหญ่แท้บอกได้
โอ้เดี๋ยวมันตัวซ้ำสาม
แซ่บเลย
กินมื้อนึงกุ้มเป็นเดือน
กินตัวนึงให้กุ้มเป็นเดือนใช่ป่ะ
กินกะว่ามันคือกินมื้อนึงมันเป็นเดือน
อืม เออโอเคนี่เราก็เลยนี่
กินตัวนึงกุ้มเป็นเดือน
กินมื้อนึงให้กุ้มเป็นเดือนเลยทีละ
มันเป็นแต่พอเขาบางไว้เห็นได้เยอะ ยังมีรสชาติเค็มอีก
อืม จ้า
อืมเป็นน้อยด้วย
เอาเอียนเอาอีกบ่พอเอียน
สิบสอง
อย่าเข้าเด้ออย่าเข้าเด้อหมดก่อน
สิบสอง
ทุกคนเพชรลาย
ห้าสิบสาม
ตอนนี้เขากับเมียแล้วเนาะมืดเนาะ
สิบสองห้าสิบสามแล้วปสี่
อ๋อมืดทางมืดทางเพชรเนาะเลือดแต่อันนี้ เพราะว่ามันเป็นอันเก่าเนาะมันอยู่เคยกินไปเลย
สิบสาม ถึงสิบสี่
อันอันใหม่นี่มืดละเผ็ดขนาดแซ่บเนาะ
ปห้าเนี่ย
อบเอียนกระแซบตำมักหุ่งพอกระแซบ
นี่
แม่น
เลยปะ
เก้าห้าสิบ
บึงเขา
เบิ่งเข้ากับหมด
แล้วปหนึ่งสิบห้าสิบเอ็ดปสอง
เกือบมืดเลยความแซ่บแหงเนาะทุกคนแซ่บอีหลีอีหลอให้เลยเนาะ
เอ็ดถึงสิบสองปสามสิบสองห้าสิบสามแล้วปสี่สิบสาม
น้องยูมักเลยอาหารมื้อนี้เนาะแซ่บสุดๆๆ ทุกคนตอนนี้น้องยูมาเปลี่ยนสถานที่ใหม่เนาะเมื่อกี้นี้โฟสอีเมบ่อยากรบกวนเนาะอีเมขาเรียกเขาก็เลยว่าสิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาเอ็ดคลิปต่อไปเด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะว่า บ่พลาดว่าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา น้องวอมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ คลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย